มีเธอเป็นฤดูมาดูเด็กกัน โอ้ขอโทษขอโทษโอ้เด็กเด็กเด็กเราไม่ได้เลยไม่ได้เลยกัดหน้ากูบ่อยๆดูพอขี้แล้วก็เช็ดตูดให้มันด้วย ชอบเข้ากระบะทรายไปขี้ห้องน้ำเนี่ยน่ารักปะโคตรน่ารักอ่ะให้ดูเลย ต้องบังผลิตภัณฑ์ไว้แสงจะได้ไม่จ้า ดูดีน่ารักก็ ด้วยความอยากหอมเอาไว้นั่นทา เจลฆ่าเชื้อโรคทาเนี้ย ทาหัวมันวะ บอกว่าฉันทาหัวฉันได้ ได้ไหมทำได้ไหม แค่เจล ก็ทาหัวแมวได้ ทาได้ปะวะทำจริง มีอะไรแปลกๆเล่าให้ฟังไหมคำถามมาแล้ว แปลกเหรอ เอาพูดแบบเป็นการเป็นงานนะเดี๋ยวนะดิ ไอ้แปลกอะก็พูดได้แต่ว่า แกก็ไม่เข้าใจไงแกจะเข้าใจได้ยากไงเพราะว่าคนไม่มีกับคนที่มีไงพอพูดแล้วมันก็เหมือนกับว่า พูดให้เข้าใจได้ยาก เข้าใจปะ ความรู้สึกใช่ปะความรู้สึกก็ เหมือนมีเสียงอยู่ในบ้านเนี้ยสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วที่ทรมานเสียงอยู่ในบ้านเสียงอยู่รอบบ้านเสียงละแวกบ้านอะไรแบบเนี้ย แต่ในใจอะมันไม่ใช่เสียงละแวกบ้านมันคือเสียงระยะไกลมากไกลมากๆแบบที่คนอื่นไม่สามารถที่จะได้ยินได้อย่างเช่น เราอยู่ไกลมันไม่ใช่โทรจิตนะฉันว่ามันไม่ใช่เลยนะมันคือ สิ่งที่พิเศษมากกว่าคนอื่นๆที่จะมีได้ ก็ลองไปถามดูว่าแกได้ยินเป็นไงบ้าง มงคลชีวิตเนี่ย39 บาทก็ยังแพงไปสำหรับฉัน <laughs> ไม่ค่อยอ่านใช่ปะใช่จะไม่อ่านพวกพระราชนิพนธ์อะไรแบบนี้ของในหลวงนะเพราะว่า เราดูจากการกระทำใช่ปะ ไม่รู้นะเราเคยอ่านเล่มเดียวคือทองแดง <laughs> ทองแดงของในหลวงอ่ะ ทำไมเรียกคุณหรือวะ เพราะไม่มีใครหน้าตาดีแค่อีทองแดง <laughs> จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ชอบเรียกหมาอีหรอกถ้าหมานิสัยดีก็เรียกนี้ก็เรียกที่รักอย่างนี้ได้ ต้องแอบหอมนะแอบหอมได้เพราะดุมาก มึงตัวเล็กถ้ามึงตัวใหญ่กูสู้มึงไม่ได้เลยนะเนี่ย